มีไปรษณีย์มาส่งครับ ครับ
ขอเงินหน่อยดิ จะไปโรงเรียน
จะเอาเท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่งพอไหม
โหพันหนึ่งดิร้อยหนึ่งจะไปพอซื้ออะไรอ่ะ
จะเอาอะไรตั้งพันหนึ่ง ไปโรงเรียนแค่เนี้ย เนี่ยกูเพิ่งจ่ายค่าเทอมไปให้มึงเอง
ก็ทำงานกลุ่มนั่นแหละ ถามอะไรมากวะ เพื่อนๆคนอื่นเขาก็เอาไปทั้งนั้นอะ
ทำงานกลุ่มหรืออะไรมึงเอาไปทำอะไรบอกกูมาตรงๆดีกว่า
โอ๊ย ไหนจะค่าซื้ออุปกรณ์ ค่ากิน มันต้องใช้อยู่แล้วปะ
กว่ากูจะหามาให้มึงได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย
รู้เลยปะถ้าพ่อแม่ยังอยู่อ่ะ กูสบายกว่านี้เยอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึง
ว่า
เอางานมาให้หน่อยดิวะ ลืมว่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่บนโต๊ะกูนั่นแหละ เร็วๆนะเว้ย ต้อง present ในคาบวันนี้
เออเออแค่นี้แหละวางสายให้ด้วยมีสายเข้าด้วย ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลมึง ตอนนี้มึงอยู่ไหนหรอ
มึงจะมาอะไรตอนนี้วะ กูโทรไปตั้งกี่สาย
กูขอโทษ กูมีงานด่วนอ่ะ กูลืม
งั้นมึงไม่ลืมกูไปเลยอะว่ากูเคยเป็นน้องมึงอะมึงเคยสนใจกูบ้างปะ
ทำไมพูดแบบนี้วะ
เรื่องกูดิคืนนี้กูไม่กลับ ไม่ต้องโทรตามกู
เฮ้ยเดี๋ยวดิ มึงไปไหนมา ทำไมถึงกลับดึกขนาดเนี้ย รู้ไหมว่ามันอันตราย แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำไมกลิ่นเหล้าหึงขนาดเนี้ย มึงไปกินเหล้ามาใช่ไหม
กูไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเหล้าแล้วทำไมมันกลิ่นเหล้าหึงขนาดเนี้ย
ก็กูบอกว่ากูไม่กินไงเฟิร์น มึงเคยเชื่อใจอะไรกูบ้างปะ มึงรู้นิสัยกูดีแท้ๆอะ
ก็พอกูรู้ดีไง กูถึงทำเพื่อมึงทุกอย่างขนาดเนี้ย
อ๋อ งั้นมึงคงให้กูมากเลยดิ ให้แต่ในสิ่งที่กูไม่ต้องการอะมึงเคยถามกูบ้างปะ
มึงจะไปรู้อะไร
กูไม่อยากรู้นักหรอก กูเบื่อชีวิตแย่ๆแบบนี้เหมือนกันว่ะ
มึงอยากได้อะไร กูก็หามาให้ อยากมีเหมือนเพื่อน กูก็หามาให้มึงอีก กูอะเหนื่อยนะเว้ย
เหนื่อยมึงก็ไปดิ ไปใช้ชีวิตของมึงอะ
ญาติของคุณเฟิร์นใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณเฟิร์นอยู่ที่โรงพยาบาล คุณหมอกำลังช่วยยื้อชีวิตคนไข้เอาไว้ ขออนุญาตติดต่อด่วนค่ะ
คุณคือญาติคุณคุณชนกใช่ไหมครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
มึงจะทำไปทำไมวะเจ๊ แม่งเสียเงินเปล่าๆ เอาเงินไปทำประกันเอกชน ลงทุน ลงหุ้น ไม่ยิ่งดีกว่าอีก มันก็เสียเวลาชีวิตอะ
มันไม่ได้เสียเวลาหรือเสียตังค์เปล่าๆนะเว้ย มันสามารถ
อืม
เอ่อเบิกค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลได้ หรือว่าถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งอะนอนโรงพยาบาลอะเราก็สามารถเบิกได้นะเว้ย
อืม
อีกอย่างนะ ประกันที่พี่หามาเขามีจุดเด่นเรื่องการสมัครอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสมัครออนไลน์ หรือว่ากรอกใบสมัครส่งไปรษณีย์หรือว่าจะส่งทางอีเมลก็ได้นะ แล้วอีกอย่างอะมาตราสามสิบสามอะจากเดิมอะ ถ้าเกิดถูกไล่ออกหรือว่าโดนถูกเลิกจ้างก่อนลาออกอะเขายังมีประกันช่วยอีกด้วยนะ อืม
แล้วแต่อะไม่สนใจหรอก ทำทำไปก็ไม่เห็นมีอะไรปะส่วนมากนะกูเห็นแค่พวกผู้ใหญ่ทำกันอะ
โอ้ มึงเนี่ยปิดกั้นจริงๆเลย เนี่ยเขาทำได้ตั้งแต่อายุสิบห้าปีจนถึงหกสิบปีเลยนะเว้ย น้องกูนี่โง่จริงๆเลยว่า
ว่ากูเหรอมานี่มา
ยุ่งดิมึงอะไปเรียนไป
เออแต่กูก็ว่ามันน่าสนใจอยู่นะ
ขอดูก่อนเออแต่ถ้ามึงจะไปสมัครอะก็บอกกูนะเว้ยเดี๋ยวกูพาไปสมัครเอง
ไม่อะ
เอ้าไอเด็กนี่